ชื่อยัง ลุยกันต่อครับทุกท่านเพื่อไม่ไปเสียเวลา ไล่แข็งไล่แข็ง
ไม่รับมันอยู่ มันไม่เป็นแนว เป็นแนวเลย เอาแบบต่อ เออถูกต้อง ดีมาก
ใส่กลางนะถ้าเดินเพื่อนก็ โอ้ยคนเยอะพี่
เดียว
5 นาทีนะ5 นาทีต่อนะ
มาเพราะล่าสุด เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไป
เพื่อความต้องแน่นๆหน่อย นั่งดีผม ของนั่งไม่ดีผมไม่ซื้อนะพี่บ่าว วันนี้ ลวดเชือก ดูโบเลย มาตอนนี้นิดหน่อย เอาไว้เสร็จครับเอาไว้เสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวยังมีด้านบนอีกสองเส้นที่เราต้องเชื่อม เราทำไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะผมตั้งเป้าไว้สูงนะ วันละ50คลิป อีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็มีอุปสรรคนะฮะ ก็คืออินเทอร์เน็ตล่มด้วย ก็เลยทำให้ อาจจะลงคลิปช้านิดนึง เป็นกันหลายคนอยู่ครับ แข็ง ไปยิงไม้แล้ว ไม้ ปวดมากเลย นั้น แต่ว่าชอบ ข้อเสียก็คือหนัก ถึงกับอดได้
รอไปแล้วได้แล้วผม
เสร็จไปอีกหนึ่งตัว ครับ
โอ้
เดี๋ยววัด
นี่เลย
ช่องเท่ากันเลยเนาะ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยว
ข้างใน
ได้เป็นนายพี่บ่าววันหนึ่ง
อันนี้ก็
<laughs> เดี๋ยวตลับเม็ดวัดก่อน
โอ้สวยกว่าดูครับในหน้าในเริ่มเลย
ปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวเราก็จะวัดตัวนี้นะทุกท่าน เอา เข้ากึ่งกลาง
โอ้เรียนดูครับ ตัวอย่างมาตอนนะผม
กึ่งกลางก็อยู่ที่ ไม่มองอะไรไม่เห็นเลย
บ้านเด็กนี่ปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับผม
อ๋อลืมถอดแว่น
โอ้โหนะครับเหมือนว่าจะช่วยที่นั่นดูนะครับผม
65
เอานั่งร้านอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
โอ้นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปให้พวกเรานะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาให้พวกเราด้วยนะครับผม
65.5 65.5 เดี๋ยวขีด mark ไว้ก่อน
เผื่อเราจะมีรายได้
จะได้เอาตัวที่2ขึ้นนะครับผม
ตอนนี้เราเจอคนก็ ไอ้บ้านก็ลงคลิปอันนี้นะลงคลิป
65.5
ที่เห็นตรงนี้คือลงคลิปกันนะครับไปโหลดคลิปให้ FC ได้ชมกันนะครับผม อาจจะไม่ได้เห็นทุกคน
65.5เดี๋ยว mark ไว้
ทำงานกันนะครับ เพราะพวกเราต้อง งานด้วยเราลงคลิปด้วยนะครับผม ถ้า ไม่ควรก็ดูโฆษณาให้เราด้วยก็ดีนะครับผมเผื่อมีรายได้นะครับ FC ได้ไปเลี้ยงครอบครัวนะครับผมอย่างกับนั้นก็มีลูกแล้วเนาะ
65.5 ครับ
มีลูกมีภรรยานะครับอย่างแดงมีอะไรบ้างใช่ป่ะ
กึ่งกลางอยู่ตรงนี้
มีลูกอยู่ในท้องด้วย
กี่เดือนแล้ว
ไม่บอก
โอ้ FC ออกมาให้ เห็นหน้าร้านเลยตอนนี้ ไปช่วยก็ช่วยไง
65.5
มี
เดี๋ยวยกเหล็กอีกตัวหนึ่งนะฮะ
พูดก่อนเพราะมันยาวครับผม
พี่บ่าวผมรบกวนหน่อยเอาตัวนี้ผมหน่อยผมลองมาทาบดูก่อน ครับ
อันนี้ก็น้องเอิร์ธก็ช่วยไอ้นายครับผม พี่บอยจะช่วยผมบอก มันน้องเอิร์ธช่วยผมไม่ช่วยหรอกผม ไอ้คลิป
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าตัวนี้ได้หรือเปล่าเพราะมันมี2ตัวที่เราต้องใส่
เดี๋ยวต้องเอิร์ธต้องทำงานนะต้องเรียน
แต่ว่า
การทำงานไง
ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหน
ต้องเรียนรู้ไงทำงานไง
อันนี้ตัวกลางหรือเปล่าดูก่อน
อาจจะ
ตัวนี้น่าจะตัวบนเนาะ
ใช่ ในตัว
น่าจะตัวบน
ในมีอีกด้วย
มีอีกตัวอยู่ในนี้ครับ
เอาลองถัดดู คือให้น้องเอิร์ธได้เรียนรู้การทำงานเนี่ยว่า ทำไป
นี่พื้นที่เราก็
ว่า
ประมาณนี้
ต้องเป็นนะแต่ก็
นะครับ
รู้ใจหน้าที่ก็คือโอเคนะผมอีกทีนะ
ลองดู ตัวนี้
เออได้ได้
น่าจะใช่เนาะ
เออ
แป๊บนึงนะพี่บ่าวจับข้างนั้นก่อนนะ เดี๋ยวผมอันนี้ข้างนี้ก่อน
เดี๋ยวผมดันนะ ไปยัง
ได้พี่บ่าว
เดี๋ยวคอมตีเลย
พอก่อน เดี๋ยวดึง
เนี่ย คอมเลย
ข้างนี้เป๊ะเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวข้างนี้ก่อนแล้วก็จับระดับน้ำก็เชื่อมข้างนั้นเนาะ
ชอบแบบนี้แหละ
ผมชอบแบบนี้นะเชื่อมง่าย
ใช่ เท่ากันเลยใช่ไหม สองข้างเลย
ครับผมวัดมาจากตรงนู้น
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ เดี๋ยวเชื่อมข้างนี้ก่อนข้างนั้นค่อยใส่ระดับน้ำ
จ้าจ้าโอ้มากเลย จะบนดีกว่า
มา
ถ้าจับเยอะก็ได้
ครับผม
ถ้าจับให้ได้ก็ได้เขาเชื่อมาดีเลย
ได้
ตีให้ได้ระดับน้ำนะ
ครับผม
เอาคอนตีเลย
เต็กไว้สักหน่อยก่อนไหมมันข้างนี้จะเลื่อนหรือเปล่า
ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนเนาะ โอเค
ตีเอานอกก็ตีลงตีนอกก่อน
เดี๋ยวตีให้พี่บ่าวก่อน
เบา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  อ๋อ
ได้ไหม
ลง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  เบาลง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  บ้าอ๋อโอ้อีกนิดนึงนิดนึงเบาๆนิดนึงตีลงตีลง
ได้ ขึ้นบ่
เอออีกนิดนึง
ฮะอะไร
เออโอเคเดี๋ยว โอ้โหสุดยอดเลย
ผมว่าใครเป็นอะไร
ตอนนี้ไม่น่าเชื่อตีเลยเก่งมากเลยนะ
ครับผม
ได้อะ
อ่ะลุยต่อ
เลยนะกัปตันก็จะทำการ
เดี๋ยวเต็กไว้ก่อนเนาะ
แต่งไว้ก่อน เพราะมันจะต้องใส่3เส้นเนาะเหลืออีกเส้นหนึ่งนะ
ใช่
ลองไม้มาลองดูไหมพี่บ่าว
นะ เนาะ
เพื่อความชัวร์นะ
ต้องรอบคอบก่อนเนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมเต็กไว้มุมนึงก่อน
โอ้โหกันเลย
เป๊ะเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหมันจับ เหมือนวาดไว้เลยเนาะ
วัดรูปเลย
ผมอยู่ตรงนี้นะครับ FC กำลัง เชื่อมอยู่
ครับผม เอาใครมา
ว่าทีมงานก็ต้องทำไปลงคลิปไปด้วยนะ
ฮะ ปูน เอานั่นมีอยู่ เอาชอบปูนบ่
ตามกูเอาดีกว่า
มีปูนซาไหม
หมดไปอีกหนึ่งก้าน
เอา
ลุยครับลุย
นี่เข้ามาแม่มาดูเขา
ไม่รู้ว่า FC เห็นผมหรือเปล่านะแต่ว่า ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไปแล้วนะ
น้อยนึงเอาน้อยนึง
มาส่งเลยเอา
พอได้งานหน่อย
มาพูดว่ามาพูด
อันนี้กระปุกนี่ ได้ยังป่ะ
ได้
นี่ยายได้แล้วป่ะ
ได้พอได้พอ
คุณพี่คุณสวย
ได้
จะไปหาเอิญยายเนาะเอา เสียหายเลย
ไปจิ้มคุณหน่อย
ฮะ คุณพี่กระสอบปูนอยู่ไหน
ห้องนี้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 
พี่ นี่ครับคนสวย
โอเคเดี๋ยวแต้มนี้หน่อย
จุดแจ๊บพี่
มาเถอะ
นี่เจนออก นั่น
หมอ
ไหนล่ะ
โชว์นะ
นั่นล่ะ
โชว์เลย ไปเห็นเลี้ยวฮะ
ล่าสุดพี่เบา
ไม่ คือชาวบ้านตกใจนี่เราเป็นคนลาวนะครับผมหน้าตาเราลาวเลย
ที่ไหนได้
หน้าตาเหมือนเราเลยเหรอ
หน้าตาออกแบบขาวเหมือนลาวเลย
หัวหน้า ยกลงลานมาบ่ เตรียมบนอ่ะ
ไป
โอ้กล่องคอยดูในเนาะ
ให้ผมส่งให้ไหม
ได้ขอบคุณครับ
เอาไว้นั่นแหละ
นี่ครับผม
ขอบคุณครับ
เอามาเลยเอาเอาลายเลยเอาลาย
เหลือด้านนี้อีกมุมนึงครับผมเส้นที่2ก็จะเสร็จ โอ้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย
ฝากน้องปอนนะดูกล้องหน่อยนะ
พอสัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายยาวเท่าไหร่นะทุกท่าน
ลามากเลยว่ะ
มันจะอัพช้า
ฮารุฮาราเลยบ่
มาลา
หรูหราหมาเห่า ฮารุฮารา
เมื่อวานไม่ได้พกหมวกมาวันนี้ เอาหมวกมาก็เลยจัดเต็มหน่อยฮะ หัดเชื่อมครับหัดเชื่อม
นะหัดเชื่อมเหรอ
ครับผม
ให้เรา
เฮ้ยผมเรียนมาจากเจ้านะตอนแรก
เฮ้ยไม่น่าใช่แล้ว
ให้มันรอมาเนี่ยประพันธ์เขาด้วย
เนี่ยเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว
ได้อยู่นี่เลย เดี๋ยวผมหาให้มันรอ
แซ่บดีว่ะ ก็เป็นงาน
เห็นหมดเหรอ หาดูก่อนเลย
เรียบร้อย
ลามากเลย
เสร็จไปอีกหนึ่งเส้นครับผมเหล็ก เดี๋ยวก็จะเหลือด้านบนเส้นเดียว ด้านบนนี้เราต้องใช้นั่งร้านข้างนอกเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ